الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ขอความสันติความเมตตาใจของเราสุบฮาหนะฮูอาลลจงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมสัทธาที่กำลังให้กรรับชมรายการตะลุยแดนตะวิดทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีทีวีสัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับกับผมมันสุสานสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลาหนาฬิกาจนถึงหนาฬิกาตีหจนถึงหกโมงเช้ากับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน อ่านอย่างไรจะเจนอ่านอย่างไรถูกหลักอ่านอย่างไรถูกต้องตามหลักของวิชาตะวิทย์เพื่อที่จะรักษาเอาไว้ซึ่งความถูกต้องให้เกิดขึ้นนะกับการเรียนรู้ของพวกเราทุกๆคนให้เหมือนกับที่ประทานให้กับท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลวะลาฮิวะสัลลัมโดยไม่มีการหลงลืมนะครับชกโก้ลขอบคุณต่อพระองค์ Allah Subhanahu Wa t a าลาในทุกๆครั้งครับนที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้น ได้มาพบก,กันในวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคําว่าเุซากมุลลองคอยรอนนะครับแล้วก็พี่น้องที่ร่วมกันติดตามารายการของเราอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอชุโกดขอบคุณ,คณต่อพระองค์ล่องสุบฮานัฮงวะตะอาลานะครับที่นะครับพวกเราทุกคนนะครับได้นะครับ,ได,นะรบได้ให้มีรายการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ Nah, alhamdulillah, ni kap. Sukau, terima kasih kepada Allah SWT dalam setiap kali, yang Allah SWT telah berikan kepada kita semua ini, untuk kita semua dapat berjumpa. Dalam masa ini, kita pergi melakukan pelancongan. Baca Al-Quran, baca Surah Al-Fatihah. <tuh> A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahman الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت: يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. آه. الحمد لله. ما آه. يساب. ما يساب. آه. อ่าเสียงไม่มีนะครับนะเสียงไม่มีนะครับนะอ่าอัลฮัมดุลิลละนะครับนะชุกรขอบคุณต่อพระองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะอัลฮัมดุลิลละอ่ะทบทวนกันไปหลายๆรอบแล้วกันนะครับบิสมิลลาฮฮิิรรรรเเาาาะะห์มนีม اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت يا ايها الانسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه فاما من اوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب الى اهله مسرورا واما من اوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه إنه كان في أهلي مسرورا إنه <سؤال> ظن <تسؤال> أن <representatives> <بلى> يحوم، فلا إن ربه كان به بصيرا، فلا أقسم بالشفق. وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقُ وَالْقَمَرِ إِذَا اتَّسَقُ لَتَوْكَبُنَّ طَبَقًا عَنْ طَبَقُ فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ سيء <applause> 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 وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم อิลลัล الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم อัลฮัมดุลิลลาฮ์นะครับวันนี้อย่างรวดเร็วหอมแล่ไหนยังครับนะครับวันนี้นะขึ้นในอายะที่เจ็ดครับผม นะทำดูลิ้งนะฮะเสียงมาแล้วนะเสียงมาแล้วนะครับ illah, อัานทำดูลิ้งแล้วมาชมาัอ่าเสียงมาแล้ว <c oughs> พร้อมกันแล้วหรือยังครับพร้อมแล้ว,ลวไปอย่างรวดเร็วนะขออนุญาตติดตัวโบอีกเช่นเดียวกันนะวันนี้กบ <c oughs> พร้อมแล้วไปเลยนะครับอักษรฟาฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปาก ราตรวิตว่าปอพอ,อริมฟีปากแล้วพ่นลมฟันบนแตะที่ริมฟีปากล่างด้านในอ่าฟันบนแตะที่ริมฟีปากล่างด้านในนะครับอักษรฝาต่อมาครับอัมมาอัมอมานะครับในคาคานี้อ่าในคาคานี้นะพี่น้องที่กำลังเรนครับจังหวะแรกนี้นะครับถือว่าเป็นอักษรฐานเกิดจากลอคอลึกสุดของลําคอลึกสุดของลําคออักษรฮมัมจัง มีองคมการหน่วงเสียงเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าจีบุญกุลน,นะมีมีสระชัดดาสังเกตไม่ยากนะครับ <c oughs> สังเกตไม่ยากลักษรมีมนี้นะครับพี่น้องทื่นกลมไหครับนะเมื่อมีสระชัดดาในฐานเกิดมันอยู่ที่จอมอหมายถึงจมูก่ะจมูกสองจอจานนะครับจ,จมูกหน่วงเสียงซอฮารกัดนะครับหรือในราชตายุิตของเราก็คืออะไรครับวอ,อะไรครับวอสอง วายุนูนานหน่วงเสียงสองห้าร้กักตเัมมามันอ่านะครับมาตัวนี้ก็มัตตัวเบีนะครับอักษีมัตัวเบอีอักษีนะครับมันอูตีอูตีอ่ามีอุกมเกิดขึ้นครับนั่นก็คือนูนสุกูลพบกับอักษรฮัมจักนะนูนสุกูลพบกับอักษรฮัมจักนะครับนะชอนูนชัดอักษรนูน นะหุกรมนี้ก็คืออิสราฮัลกีนูนสุกูลไปพบกับอักษรฐานเกิดจากลําคออ่านูนสุกูลไปพบกับอักษรฐานเกิดจากลําคอคําถามต่อมาคําว่าอูตยาคำว่าอูตยาตยนี้เรียกว่ามัดอะไรครับโอ้โห <c oughs> ใครติดตามใน y o u t u นะครับ <c oughs> ก็จะรู้ทันทีเลยว่ามัดนี้เรียกว่ามัดอะไร อคำว่าอูติยาเรียกว่ามัดอะไรและผมจะบอกข้อสังเกตให้อาจจะเป็นความรู้นะครับข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตให้เลยว่าอาจจะเป็นความรู้ใหม่สําหรับพวกเราทุกคนด้วยมัดบารัดไม่ใช่นะครับมัดบารัดมัดบาดัล่ะมัดบาดัลถูกต้องครับ อ่ามัดบดันนะครับมัดบดันอ่าอ่ะทำไมถึงเป็นมัดบดันแล้วสังเกตยังไงนะครับน่ามัดบดันนะครับวิธีสังเกตอักษรฮัมจักอยู่ก่อนอักษรมัดอ่าอักษรฮัมจักอยู่ก่อนอักษรมัดอ่ามาในรูปของอะไราออู มาในรูปของ R E U นี่วิธีสังเกตนะวิธีสังเกตนะครับเราไปเจออักษรมัดไม่ใช่เราไปเจออักษรฮัมซ้าก่อนอันดับแรกเจออักษรฮัมจ้าแล้วหลังจากนั้นเป็นเป็นอลิฟหรือเป็นวาวหรือเป็นยาที่อยู่ในคําเดียวกันนะอ่าที่อยู่ในคำเดียวกันความยาวที่มีการเปลนแปลงเ,เดิมทีแล้วเนี่ยมันอ่านอะไรนะอุติยะอุติยะแต่ว่า พอเป็นมัดบาดันเนี่ยนะครับเอาว่าในในอันกุราเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าถ้าอักษรฮามซัอยู่ก่อนอักษรมัดอ่าหมายถึงอักษรฮามซาแล้วหลังจากนั้นเป็นอักษรมัดแล้วอยู่ในคําคําเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่ามัดบาดันนะครับความยาวของเขาอยู่ที่สองฮาร์ักเตนะบาดันนะครับความยาวของเขาอยู่ที่สองฮาร์ักอ่านะครับอ่า เเบบแม่แมนอูติอักเก็โอเคนะครับนะมาชงศัลธาต่อไปครับตัวตะตัวตาฐานเกิดอยู่ที่พอลคอฟฟพอลคอฟปลายลิ้นจรดโคนฟันอ่าปลายลิ้นจรดโคนฟันอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กอลอกลางลิ้นอ่าสบายสบายเลยนะอักษรกาฐานเกิดอยู่ที่คอลอโคลลินอ่าโคลลินเป็นใหญ่เกินนะ โคนลิ้นเสียงแน่นอักษรกราฟมีการอะไรด้วยพ่นลมด้วยเช่นเดียวกันพอผ่านอ่าน่าตัวตาปลายลิ้นจรดคนฟันวันสกูนี้เจาะประเด็นไปแล้วเอา้อาโยงวันนี้เลยไปอย่างรวดเร็วเลยนะต่อมาครับตัวบาฐานเกิดอยู่ที่ปอปายังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับอักษรบารจะสะท้อนเสียงได้ก็ต่อเมื่อมีสระสุกูลหรือตกอยู่ที่ท้ายกีตาบาฮูฮูตัวนี้มัดอะไรเอ่ย อ่าอูตัวนี้มัดอะไรครับอูตัวนี้มัดอะไรครับอ้าวอูตัวนี้มัดอะไรครับเนี่ยมั่งศัลล์มาชาศัลลามาัลลห์ฮูตัวนี้มัดอะไรครับเต็มมามันอูตีกิตาบฮูอ่ามัดอะไรเอ่ยมัดซิละถูกต้องครับคุณไสบ้าอัลฮัมดุลิลลาห์มัดซิลัก วิธีสังเกตว่าเป็น,ปนมัสสิละยังไงห้ากลม,ม,ม,มที่ดังฮูมีห้ากลมที่ดังฮูกับห้ากลมที่ดังฮีอ่าผมผมให้คําอธิบายง่ายๆนี่แหละเป็นข้อสังเกตนะครับนะเขาเรียกว่ามัตสิละคําว่าสิละเนี่ยก็หมายถึงอะไรครับความยาวที่มันมาติดอยู่เสียงความยาวที่มันมาติดอยู่ถ้าฮูก็คือวาวถ้าฮีก็คือยาอเข้าใจง่ายๆนะนะ มัดศิลานะศิล่านะสิล่าสละกะสีรอะหรือศิล่ากะสีรอเพราะว่ามันยาวนะสองอารกักตดหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าศิล่าตบียีนะมัดศิลาที่ยาวสองอารกักตดเป็นธรรมชาติใช่ครับถูกต้องอัลฮัมดุล,ลิลละอักษรบาั้นเกิดอยู่ที่ดินฝีปากมันสกุลนี้เจาะประเด็นไปแล้วพี่น้องครับโอ้โหอย่างรวดเร็วเลยนะต่อมาครับอักษรยา อักษรยาฐานเกิดอยู่ที่คอลอกลางลิ้นเหมือนสกูนี้ก็เจาะประเด็นไว้แล้วอักษรยานะครับอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ปอปาริมฟีปากปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆลฮัมดุลิาห์มาชาลลอฮ์มาชาลล่าแล้วก็วีมีมีตัวนี้มัตตบวอี๋ ح ร ف ีริมัตอัลสลีสอง حركة นะครับนุ ment, eng, yo, ่นปอลอกงอปลาลินจรดกลางเหงือกปอลอกงอปลาลินจรดกลางเหงืออสำมะนอูตียาคิตาเบฮูบิอามิตัฮะุดท้ายนี้นะครับเรียกว่ามัตซิลาหรือไม่ จะเรียกว่ามัสซิลาได้ก็แต่เมื่อมันอ่านยาวนะครับถ้ามัสซิละนะจะอ่านหยุดเป็นหาใหญ่ฐานเกิดอยู่รอคอลึกสุดของลําคอพอผ่านพ้นลมนะกลับเข้าสู่สภาวะปกติฐานเกิดของอักษรฮะนะใครอย่าใครอย่าดูว่าเอ้ยมันทรงม,มันเหมือนมัสซิละนะเวลาอ่านหยุดก็อ่านเป็นหยุดแบบซิละเป็นยังไงนะ ฟ أ าม,มั้นอุทิย ا ب ีตั้บะฮูบียมินียางไม่ถูกนะครับนะมัดศิละพระอ่า,อานหยุดเป็นหาใหญ่าอามัดศิละพระอ่านหยุดเป็นหาใหญ่นะครับอย่าอ่านเป็นยาวสองนะอะาพระอ่านต่อนี่ยพอ่านต่อเน่เป็นเป็นมัดศิละแต่ถ้าอ่านหยุดเป็นหาใหญ่ อ่นะคล้ายๆกับตาคมไหมแต่ตาคมนี่ถ้าอ่านต่อไปเป็นตัวจะฐานเกิดอยู่ปลิ้นจรดโคนฟันแต่ถ้าหาคมหาคมที่ดังหูหาคมที่ดังหีหมายถึงมัดซิลานี้นะครับนะอ่านต่อเป็นมัดอ่านต่อยาวสองแต่อ่า,อานหยุดไม่ต้องยาวฐานเกิดอยู่เสวนลึกของลำคอ you understand let's go <c oughs> อ้ลำดีเล่าคาใจยังครับอ่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับอารบทวนกันก่อนครับ فأما من أُوتي كتابه بيمينه فأما من أُوتي كتابه بيمينه อ่ะนะครับอ้าวทบทวนตั้งแต่ตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่อายาแรกนะครับ بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت يا ايها الانسان انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه فأما من أُوتِي كتابه بيمين قد قَالَ ا, ا, أ ل ْ ع َ ظ ِ ي م เอาครับน่าช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาจารย์และไปละหมาดฟัรดูซุบฮีกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่สองในช่วงเปิดสายช่วงนี้ขอเรียนเชิญทีมงานครับ on mm -hmm.